โอ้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  นี่ไปทางพุ่นสิมาอย่างทางนี้เออไป <laughs> ไอเออนั่น <laughs> เออชนเลย เออชนเลย ชนเลยเออเออ <laughs> ใจหนึ่งกล้าใจหนึ่งไม่กล้านะครับห้าสิบห้าสิบนะครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มาหยังไปพุ่นเออไปชนนั่นนะเออ โอเคครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี ของพลายมุกทุกท่านนะครับ มาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะครับในช่องช้างไทยพลายมุกนะครับ กับบรรยากาศเช้าๆนะครับเมื่อคืนก็มีฝน เอ่อปล่อยมาเล็กน้อยนะครับ นี่ก็แวะมาดูความน่ารักของ เด็กชายหัวล้านนะครับ <laughs> เด็กชายหัวล้านพายมาโนดนะครับ อย่าเล่นแห้งนะ อย่าเล่นแห้ง เจ็บ นี่มีเสียงครับเสียงเสียงห้าวครับดูครับ เริ่มเตะขาเริ่ม หูกลางหางเริ่มชี้นะครับ ทูยังทูจนหัวเหลี่ยมไปแล้วทำเลย นี่แหละ สู้ครับสู้ มีสู้นะครับ มีสู้ครับ ต้องนั่งห่างๆครับนั่งไกลนั่งใกล้ๆไม่ได้ครับเหยียบเมื่อวานก่อนเหยียบหัวเข่าผมเลยนะครับ ดูครับปีนมั่วเลยครับ หางแดงครับ ฮะ นี่ เบิ่งแขวแขวออกยังวะ ฮะ ไปแล้วครับไปนู่นแล้วครับ ดูดูหูครับ ตั้งท่ามาแล้วครับ ดู หางครับ หางชี้ไปเลยครับ เนี่ยตกใจเสียงเลย เสียงลากโต๊ะครับ เติมพลังก่อนครับ กินนม นี่ก็เดือนเดือนครึ่งแล้วนะครับ ได้เดือนครึ่งแล้วนะ ประมาณเดือนหน้าวันที่สามก็สองเดือนเต็มนะครับ เมื่อกี้ก็มีฟันโผล่ออกมานิดนึงนะเป็นฟันน้ำนมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของ ลูกช้างแล้วก็แม่ช้างนะครับ ถ้าฟันน้ำนมเริ่มออกแบบเป็นเป็นแผ่นเป็นซีกนะครับ ก็ เขาก็เริ่มเรียนรู้เริ่มพัฒนาการ กินหญ้ากินอะไรได้นะครับ อันนี้อันนี้นั่งข้างนอกนะครับ ถ้าเข้าไปนั่งข้างในนี่โอ้โห อยู่ไม่ได้ครับ ชนเลยครับ บวกอย่างเดียวนะครับ ดูหูหนาด้วยนะครับ หู ใบหูหนานะครับ อันนี้เขาเรียกหูใบโพนะครับ นี่ครับ ลักษณะเป็นหูใบโพ จับนี่หู <laughs> จับหูนี่ นี่ครับหูใบโพลักษณะเป็นใบโพนะครับ อย่านะหัวเข่านะ หัวเข่า อย่า ดูครับดูกดหัวเข่าครับ กดหัวเข่าผมนะครับ อืม อืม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 มานี่เร็วมามามา มานี่เร็ว เร็ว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 เอาหัวเหลี่ยม เอาหัวล้าน หนุ่มน้อยหัวล้าน หางตรงด้วยนะครับ ลักษณะ สวยครับ ใบหูหนา หูรูปทรงใบโพนะครับหางไม่มีคดเลยนะครับหางนี่ตรงสวยงามมากนะครับ นู่นรถมาแล้วเอ้ยรถมาแล้ว ดูครับดูหางตรงดิ้งเลยนะครับหางไม่มีคดเลย เข้าตำราหมดเลยนะครับ หูตรงเอ้ย หางตรงนะครับ หูใบโพครับเข้าตำราช้างสวยนะครับ นี่เข้าตำราดีนะครับ กินกล้วยไป ไปเออบวกเลย โอ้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  ชนเออชน เออ เมื่อกี้ตั้งตั้งคอใส่เลยนะครับ เห็นพวกควานลงไปเก็บขี้นะครับตั้งคอใส่เลยครับดูหูครับ ดูแล้วครับ <laughs> โอ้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  นี่ไปทางพุ่นสิมาอย่างทางนี้เออไป <laughs> ไอเออนั่น <laughs> เออชนเลย เออชนเลย ชนเลยเออเออ ใจหนึ่งกล้าใจหนึ่งไม่กล้านะครับห้าสิบห้าสิบนะครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มาหยังไปพุ่นเออไปชนนั่นนะเออ เออ อ๋อนอนแล้วครับ เอาเอาเอา ขี้เล่นครับมาโนดน่ารักนะครับ ติดคนนะครับ ติดคนเล่นกับคนดีมากนะครับ เอาบวกบวกแล้วบวก <laughs> บวกเลย เออบวกเลย เออมา ตั้งท่าแล้วตั้งท่าแล้วไอ้หนุ่มหมัดเมานะครับ ไอ้หนุ่มหมัดเมา โอ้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  ฟาดแปดครับ ไปแล้วครับเมื่อกี้ ดูหัวดูดูคอตั้งนะตั้งท่าอีกแล้ว เออตั้งท่าแล้วเออเออ เออเอาเปล่าเอาเปล่า ตั้งท่านะครับ ท่าให้ครับ ชน เหมือนเบิ้งน้องลินพุ่นเอ้ย เอ้ย โอเคครับคลิปนี้ก็มีคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ